อะไรอ่ะมีแก้วน้ำอุ่นกับน้ำเย็นแล้วยังไงต่อใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วก็คนคนคนสองแก้วเลยแล้วยังไงต่อเอาบัตรมาปิดน้ำอุ่นไว้ปิดแบบมีอะไรกั้นแล้วยังไงต่อดึงบัตรออกมา เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเราน้ำอุ่นคว่ำไว้ข้างบนน้ำเย็นพอเราดึงบัตรออกน้ำอุ่นมันจะไม่ผสมกับน้ำเย็นครับทุกคน ไม่มีหรอกคุณใสแบบรักยมมีแต่ตัวผมเท่านั้นแหละที่รักคุณ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อแก้วกับสีผสมอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะน้ำเย็นกับน้ำอุ่นใส่แก้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเอาสีผสมอาหารใส่ลงไปในแก้วน้ำนะครับทุกคนสีเขียวผมจะใส่น้ำเย็นส่วนสีแดงผมจะใส่น้ำอุ่นนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะเอาบัตร TikTok มาปิดกั้นน้ำอุ่นไว้นะครับทุกคนแล้วก็ไปคว่ำไว้แล้วผมก็จะดึงบัตรออกแล้วเราจะมาดูกันนะว่าน้ำอุ่นกับน้ำเย็นมันจะไม่ผสมกันจริงไหมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1เฮ้ย ผมทำได้ครับทุกคน